<laughs> วันที่สองเช้า ตอนนี้ เก้าโมงกว่าแล้ว
เก้าโมงเกือบครึ่งละ
ใช่ เรามากินอาหารเช้าที่โรงแรมนะครับ นี่ชอบพูดนะครับถ่ายคลิปเลยเดี๋ยวนะครับ ไม่ใช่แบบนะครับเดี๋ยวนะครับ นี่เราเราเราไปตักอาหารเช้ามาแล้ว อาหารเช้าที่นี่เยอะเยอะมากอยู่ ตื่นแต่เก้าโมง แต่ว่าครัวปิดเก้าโมงครึ่ง เราก็เลยแบบต้องรีบมาในสภาพนี้ ทุกคนตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วทำไมต้องพูดทุกคนอ่ะ ทุกคนทุกรอบเลยอ่ะ
นี่ก็ติด นี่ติดพูดทุกคนหนึ่ง
อ๋อเรากินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ เราจะไป วันนี้เราจะไปเรียนการแสดงกัน เราจะเรายังมีเวลานั่งทำการบ้านอยู่ไหม ข้างล่าง ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
อาจจะมีเพราะว่าเราที่พักเราใกล้ที่เรียนมาก อยากให้ดูของ ไม่มี สตาร์บัค สตาร์บัค สตาร์บัคนะครับ
ก็สมัยการ ตอนนี้เรา ถึงที่ฟิตเนสเซเว่นแล้วครับ กำลังรอ ครู ครูท่านหนึ่ง กำลังรอครูท่านหนึ่งมาสอน
เราคุณครูท่านหนึ่ง ของเราเอง แล้วกำลังรอห้องด้วยเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเข้าห้องครับ
แล้วเราก็จะ อ่านบทรอ เรียน
จะทำการบ้านรอโชว์ โชว์หรือเปล่า
มื้อนี้กินฟรีครับ แต่ว่าต้องไปตักน้ำให้พี่ก้าวแล้วก็
เหมือนแบบ
พี่ๆรับบทเป็นเมย์สิบห้านาที ถังไหนเอ่ย
นี่ถังน้ำปะ นี่ถังน้ำหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องถ่ายวางนี้ก็ได้
อันนี้ถาดยืมไปใช้ก่อนได้
ครับ พอกันไหม
อีกแก้วได้อยู่
แก้วสุดท้าย ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่เรายังต้องทำอยู่ เพราะว่าเราใกล้จะเปิดกองแล้ว แล้วก็เราได้รับบทว่าเป็นนักเรียน นักเรียนน้อย
เรียนมสาม
ม มสาม
วัยละอ่อน
ใช่ เราก็เลยจะมีภารกิจไปตัดผมกันนะครับ
เรียกว่าเป็นภารกิจได้ไหม
อืมเซอร์ไพรส์
ได้เซอร์ไพรส์เป็นหนึ่งเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ แล้วแถวนี้จะมีร้านตัดผมไว้ก่อน
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปเดินหากันนะครับ หรือว่าภารกิจเราคือต่อผม
ตอบผมเข้าบท
ต่อผมเลย แต่ว่าเล่นเป็นนักเรียนนะ แต่ว่าต่อผม
นักเรียนจริงเหรอ
อืม ใช่
เจอกันที่ร้านเลยดีกว่า ไป ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เขาชื่อเรียวครับ คุณหลงทางจากบ้านใช่ไหมครับ บ้านคุณอยู่ตรงไหน อ้าว คุณดังเหรอ จบละคลิปสั้นๆ
มันจะเป็นเงาวะเวลาใส่แว่น กรรไกร
ร้านนี้ ตอนนี้เราก็ได้ร้านกันแล้วอยู่แถวรามเขาเราวาร์ปมาที่รามเลย
เราจะตัดมาตอนหัวเกรียน
เจอกันแล้วครับตอนนี้ก็ได้ตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว รู้สึกไงบ้าง
ใช่ ฮะรู้
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกหน้าเด็กมาก รู้สึกว่า
เออ
หน้าใส
นี่รู้สึกว่าดีนะแบบข้างหลังดีเลยอะ แต่อาจจะยังไม่ชิน
ๆ ใช่ อาจจะรออีกสองสามวันอาจจะชิน
ใช่ อันนี้คือร้านที่เรามาตัดแล้วนี่เราจะอินเสิร์ตตรงนี้
อืม เห็นไหม
ไป
ไปไหนต่อ
ต่อไปเราจะไปกินข้าวกันเนาะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าร้านไหนเดี๋ยวลองเดินหาแถวๆนี้ดู ใช่ ไปเจอกัน
เราได้ข้าวที่สั่งเมื่อกี้มาแล้วครับ ข้าวขาหมูคนละกล่อง
ครับเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ ไป เราไปกินกันเลย
หลังจากที่เราได้ไปเที่ยวด้วยกันมาเป็นเวลาสองวันหนึ่งคืนนะครับ เราก็จะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงบ้าง
เนี่ยหรอ ก็รู้สึกแบบ ดีใจนะที่ได้แบบทำคอนเทนต์นี้นะ ใช่ แล้วก็ได้ไปเที่ยวใช้ชีวิตกันสองคนด้วย
ใช่
ซึ่งในคลิปเราทุกคนแบบจะเห็นได้ว่าเรามีแบบอุปสรรคหรือว่าเป้าหมายเราแบบเฟลเยอะมาก แต่เราก็แบบสนุกนะ แล้วก็แบบหาแผนอื่นที่จะทำอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่าเราได้คุยกันมากขึ้นอะ
ใช่
ใช่ ได้ปรับความเข้าใจกัน มากขึ้น
ส่วนน้ำรู้สึกว่า สนุกแล้วก็ตื่นเต้นด้วย เพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน แล้วก็ คือแบบไปเที่ยวกันสองคนอ่ะ แล้วก็บางที่อ่ะ เรา plan ไว้แต่มันไม่ได้เป็นตาม plan เราก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นให้ได้ เพื่อให้แบบมีคอนเทนต์มีอะไรให้ทุกคนได้ดู ใช่ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ใหม่มากสำหรับ
แต่แบบมันไม่ได้ง่ายนะสำหรับการทำ
อืม
YouTube เนี่ยแบบเราแบบเคยดูแบบคนอื่นทำ
ใช่
vlog ไปเยอะมากแต่
ใช่ นี่ก็คิดว่ามันง่าย แต่แบบมาทำจริงๆไม่ง่ายเลย
เออแต่พอมาทำจริงมันแบบมันไม่ได้ง่ายเลยใช่แต่มาถึงว่าสนุกไหมก็สนุกนะได้เที่ยวตั้งวันหนึ่งตั้งหลายที่อะไรเงี้ยใช่
เก็บไว้เป็นประสบการณ์
ครับใครที่มีคอมเมนต์อยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลย
นะ บอกกันได้ว่าควรปรับปรุงอะไรบ้าง คลิปแรกอ่ะ มันก็อาจจะมั่วๆหน่อย ก็ถือว่าเป็น <laughs> ถือว่า
แบบขอร้อง
ประสบการณ์แรก ครั้งแรก
ให้ทุกคนเข้าใจหรอ
ใช่ คลิป คลิปอาจจะดูงงๆ แต่ก็นั่นแหละครั้งแรก
ใช่
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามต่อว่าคอนเทนต์หน้าหรือว่าคอนเทนต์อื่นจะมีอะไรให้ทำหรือเปล่า
อืม
ใช่ครับ
โอ้ยผมใหม่วะโอ้ยผมใหม่
เออเนี่ยผมใหม่แล้วก็ยังไม่ชินเท่าไหร่
วันนี้เราต้องลา
ใช่วันนี้ก็ต้องลา
ลา ก่อนแล้ว หวังว่าอาจจะเจอกันใหม่ใน
อีพีต่อๆไปก็ได้หรือว่าคลิปต่อๆไปเป็นคอนเทนต์อะไรก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับฝากกดไลค์
คลิปถัดๆไปใช่ กดแชร์
แชร์กด Subscribe
ด้วยครับ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาดูนะ